นี่นะครับ ก็เหมือนอย่างเคยนะ นี่ก็เห็นอยู่ในตู้นะครับ หลายวันละ ผมอยากกินลองสปาเกตตี้ขี้เมาเจหน่อยดีว่าจะเป็นยังไง แต่มันน่ากินเลยนะครับ เมนูเส้นเจนี่น่าจะผัดอร่อย ไป จัดไปครับผม มานะครับผม นี่ก็ตัดภาพมาบ้านเลยนะครับ เป็นสปาเกตตี้ขี้เมาเจนะครับ มื้อของเราวันนี้นะครับ น่ากินนะครับ เปิดเลย หอมนะครับผม โอ้โห เจเป็นเจครับ เห็นไหม เส้นกับเจ แต่หอมผัดขี้เมานะ แต่กลิ่นผัดขี้เมานี่เหมือนเดิม เขาจะมีนะครับ ข้าวโพดอ่อนนะครับ มีเห็ด มีถั่วฝักยาวนะครับ มีเห็ดหอมนะ เรามาดูเส้นกัน โอ้โห เส้นใหญ่ๆ ส่วนก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ครับ คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้า ได้เยอะนะครับ ได้เยอะ โอ๊ย ลวก ลวก เกือบครับ เกือบ ใจเย็นนะฮะ ใจเย็นนะครับ มันจะร่วงนะครับ โอ้โห ไป สดเหมือนเดิม รสชาติสปาเกตตี้นะครับ เหมือนเดิม แต่ว่าหอมนะครับ อร่อยเหมือนเดิมจริงๆ แล้วเผ็ดอร่อยด้วยนะครับ ชอบเส้นนะครับ เส้นสปาเกตตี้เขาทำได้ดีมากนะครับผม ไป ใหญ่ๆ ครับ เนี่ยครับ เส้นหมดแล้ว เหลือแต่เครื่อง เปลี่ยน ไป เก็บเครื่องกันครับ อุ้ย ถั่ว เห็ด แล้วก็พวกโปรตีน เต้าหู้ ดีครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมชอบเส้นมาก ใครสายสปาเกตตี้นะครับ อยากลองสปาเกตตี้เจของเซเว่นครับ ก็สามารถไปลองได้เลยนะครับ ไป เจอกันครับ